มาแล้ว เพิ่งตื่นครับใดๆแล้วเมื่อคืนนี้สนุกมากทุกคนบอกเลยว่าทุกคนห้ามกระพริบตาความน่ารักของเขาทั้งสองคน ใดๆแล้วมีความตามใจกันมีความแบบ อืม มีความเล่นน่ะมีความหยอกกันเล่นกันคือแบบว่าอะไรก่อน ไก่ย่างถูกเผาก็มาจ้าอลิสก็มาคือ ตามใจกันเก่งมากทุกคน คือมันสไตล์แบบว่า คนนี้อยากให้ทำไง แต่อีกคนก็แบบเหมือนไม่อยากทำแต่ก็ทำ คือทำตาม เอ่อคนที่เรารักเอ่อสบายใจหรือมีความสุข ทำได้หมดน่ะอะไรประมาณนั้นนะอันนี้แค่เปรียบเทียบนะอืม มันจริงๆนะทุกคน เมื่อคืนน่ารักมากแล้วแบบว่าสองแสบดีดมากไม่รู้โดนตัวไหนมา โดนตัวไหนมาไม่รู้อ่ะทุกคนต้องดูตั้งแต่คลิปแรกจนคลิปสุดท้ายเลยอ่ะ ข้ามสักช็อตไม่ได้เลยอ่ะ
เขาขอฮิปโป ร้องฮิปโปให้เหล่าแม่ๆเขาเต้นหน่อย แหมชอบร้องเพลงที่เหมาะกับตัวเองอยู่เรื่อยเลยเนี่ย
เธอ เธอลองต่อแถวกันมาได้ไหม แล้วเธอก็เดินอุ้ยอ้ายมาข้างล่างอ่ะ ฮิป ฮิป
โอเค ฮิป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 เอา ชื่อยังไงนะอะไรเนี่ย
ฮิป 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 ฮิปโป
อ้าว
โอ้โห ตัวมัน
ฮิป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 โปอ้าว ฮิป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 โปโอ้โหตัวมันใหญ่นะมันเดินอุ้ยอายแล้วมันเดินอุ้ยอายลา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  ฮิปฮิป ฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยอายลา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  กูร้องตามคีย์เขาเพื่อน ฮิป ฮิปฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่แล้วมันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายตันละลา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 อะอะอะฮิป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 โป ฮิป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 โปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายตันละลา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  ฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้าย กูเต้นบ่เป็นเพลงนี่
ไก่ย่างถูกเผาไปง่ายสุดละ
สอนกูก่อน ยังไงนะ
ไก่ย่างถูกเผานี่แม่
จำไม่ได้จำไม่ได้
มันจะโดนไหมเทียบเนี่ย เทียบตูดซ้ายเทียบตูดขวาร้อนจริงร้อน เชียร์ลีดซ้ายมือพร้อม เสียงไม่ดังเชียร์ลีดพร้อม
หาม
ไก่ย่างพร้อม โอ้โห two one two three ย่างย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ยกูเงินเถอะเนาะ
มันมันมันไก่ย่างฉบับล็อกมันก็เลยยากไง ไก่ย่างถูก
หาม
one two one two three ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไหมเสียบปะมันจะถูกไหมเสียบปะเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาอะร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผาเออมันจะถูกไหมเสียบเออมันจะถูกไหมเสียบเออเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาเออร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไหมเสียบมันจะถูกไหมเสียบป้าเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาอ่ะร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไหมเสียบมันจะถูกไหมเสียบอ่ะเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาอ่ะร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไหมเสียบมันจะถูกไหมเสียบเออเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาเออร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไก่ย่างถูกเผา
หยุดหยุดหยุด ค่ะ